สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lstory ครับผม ดูครับ ที่ว่าน่าด่ามากคือ น้ำตกเขาสวยมากครับ คือ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า ทำไมผมถึงเก็บหินก้อนนี้มา นี่ก้อนหนึ่ง เก็บกลับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ อำเภอแม่สะเรียง ตำบลบ้านกาด ผมสอบถามคนในพื้นที่มาครับ เขาบอกว่าตรงเนี้ยมีน้ำตกลับ ผมก็เดินหาตั้งนานนะครับ ตอนนี้ผมเห็นละ วิธีมานะฮะ ให้เราสังเกตดูที่ ตรงขวามือตรงนั้น จะเป็นค่ายกรมทหารพรานที่ 36 ครับ ค่ายกรมทหารพรานที่ 36 ค่ายเทพสิงห์ จะมีด่านตรวจของ พี่ๆทหารอยู่ เราเลยด่านตรวจมาประมาณ 200 เมตรครับ จะเริ่มเห็นรถจอดอยู่ข้างทางอย่างนี้นะครับผม น้ำตกจะอยู่ขวามือตรงนี้ครับ ไม่มีป้ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะ เราจะไม่เห็นป้ายเลย ตรงไปไปแม่ฮ่องสอนครับ นี่เจอทางเข้าแล้วครับผม นี่ต้องเป็นทางเข้าแน่ๆ นี่ไง นี่ไง เราเจอชื่อน้ำตกแล้วครับ น้ำตกพานเทพสิงห์ ตั้งชื่อตามค่ายทหารพรานเลยนะครับ โอ้ เป็นน้ำตกลับเหมือนกันนะครับเนี่ย ทางเดินประมาณนี้ครับ ทางเดิน ดูบรรยากาศรอบๆครับ โอ้โห เพื่อนๆดูสิครับ น้ำมันใสมากเลยครับเพื่อนๆ เห็นหินปูนชัดเจนเลยนะฮะขาวๆอันนี้คือแม่น้ำน่าจะไหลลงมาจากน้ำตกน้ำตกน่าจะอยู่ข้างบน ไปดูน้ำตกกัน บรรยากาศรอบๆครับ โห คือ ที่ตื่นเต้นเนี่ยคือ สีของน้ำครับเพื่อนๆยังกับน้ำปูนใสนะฮะ ดูเลยครับ สังเกตสีของดินกับสีของน้ำคนละสีเลยครับ เพื่อนๆดูครับ วันนี้ผมใส่เสื้อกะเหรี่ยงมาด้วยนะครับ เป็นเสื้อของเผ่ากะเหรี่ยง มี ลายพิเศษด้วย โดเรมอน โหเพื่อนๆครับ เป็นหินปูนชัดเจนเลยครับผม เนี่ยครับ เป็นหินปูน หินปูนชัดเจนเลย เราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับว่า ถ้าเป็นหินปูนเนี่ยหินจะไม่ค่อยลื่นครับ เนี่ยครับ มันมีความหนืด มันไม่ลื่นครับมันไม่ค่อยลื่น มันหนืดมากเลยนะมันไม่มีความลื่นเลยครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆดูสิครับ ดินเป็นสีน้ำตาล ธารน้ำเป็นสีขาว เจอนักท่องเที่ยวครับเพื่อน ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่เลย สวัสดีครับสวัสดีครับ มีนักท่องเที่ยวอยู่ครับมีนักท่องเที่ยวอยู่ น้องเขาบอกว่าขึ้นไปเนี่ย มีอีกหลายชั้นนะครับเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปให้สุด เราลองมาดูกันว่าชั้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไง เราจะเห็นสีของน้ำตกเนี่ย เด่นไปในทางด้านสีขาวชัดเจนเลยนะครับ ที่ว่าน่าด่ามากคือ น้ำตกเขาสวยมากคือ ดูแล้วเป็นธรรมชาติ แต่มีคนมือบอลเนี่ย ไปสลักชื่อครับ ดูสิครับ อะไรของมึงเนี่ย ทำของเขาเสียหมดเลย แย่นะครับพฤติกรรมอย่างเงี้ยผม ไม่เอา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  เท่าที่ดูมานะครับก็คือ สายน้ำเนี่ยไม่ได้วิ่งเส้นเดียว จะมีแยกมีย่อย นะครับดูครับ อันนี้ก็เป็น เหมือนจะแยกออกมาอีกสายหนึ่ง อันนั้นก็น่าจะเป็นสายหลักครับ โอ้ น้ำไหลไปจากข้างบนนู่นนะฮะ สูงมาก นู่นนะข้างบนนู่นนะ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยครับ เจี๊ยบเลย โอ้โหแข็งโป๊กอ่ะ เป็นหินปูนอ่ะแข็งโป๊กเลย ดูใบไม้ดิใบไม้ยังแข็งเลย ใบไม้ยังแข็งเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปจน มันสุดทางเดินแล้วกันอ่ะ โอ้ เริ่มจะเจอความชันครับ โอ้ดูสิครับเพื่อนๆ หนึ่งชั้นสองชั้น สี่ชั้นครับ มีสี่ชั้นครับ แสบตามากเลย เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า ทำไมผมถึงเก็บหินก้อนนี้มา นี่ก้อนหนึ่ง นี่สองก้อน สองก้อนนะครับ เอาไว้เดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังครับ เก็บกลับ สูงมากเลยครับ ตอนนี้ขึ้นมาสูงมากเลย โอ้โห ดูครับ หินที่เก็บมา เราพยายามหาจุดที่มืดๆ แต่ก็มีแดดส่องถึง แต่เป็นแดดที่แบบส่องลงมานิดเดียวอะครับ แล้วให้เรานะครับ หาใบไม้มาใบหนึ่ง เนี่ยครับ ให้หาที่ แดดส่องถึง คล้ายๆสปอตไลท์เป็นวงแค่นี้พอ ให้เราเอาใบไม้วางอย่างนี้นะครับ แล้วหินที่เราเก็บมาเนี่ย มันจะออกสีทองทองให้เราบด ละเอียดเลย แล้ววางลงไปบนใบไม้ ถ้ามีส่วนผสมของแร่โกลเนี่ย จะสะท้อนกับแสงแดดครับ แต่ดูแล้วไม่มีการสะท้อน ไม่มีครับ ก็แสดงว่าแถวนี้ไม่มี แร่ทองนั่นเอง เมื่อกี้เรามาจากข้างล่างนู่นเลยนะ ขึ้นมาค่อนข้างที่จะสูงครับ ขึ้นมาสุดทางแล้วครับ ตันที่หน้าผาพอดีเลย ข้างหน้านี่เป็นหน้าผาหมดเลย ตอนนี้ เหมือนกำแพงกั้นอยู่แล้ว ไม่มีทางไปแล้วครับ เนี่ยครับ สุดทาง นี่ลองสังเกตดูว่าจะมี สวยมากเลยครับ มองแล้วไม่มีเบื่อเลย จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยก็คือ ในน้ำเนี่ยจะไม่มีปลาว่ายอยู่เลย ก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่า น้ำเนี่ยเป็นพิษ ต่อปลานะฮะก็เลยไม่เห็นปลาว่าย ปกติเนี่ยเราจะเห็นปลาตัวเล็กๆตัวขนาดกลางๆนะฮะจะว่ายอยู่ แต่น้ำตกแห่งนี้ผมไม่เจอเลยครับ มีแต่แมลงบนผิวน้ำ ผมว่าชั้นนี้สวยที่สุดครับ ร่มรื่นด้วย โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นน้ำตกที่ค่อนข้างที่จะสวยงามอยู่ครับ อยู่ติดข้างทางแต่ไม่มีป้ายก็ค่อนข้างว่าจะเป็นน้ำตกลับอยู่ ก็คือจะรู้จักเฉพาะคนในพื้นที่ เลยค่ายเทพสิงห์มานะฮะ ค่ายกรมทหารพรานที่36น้ำตกจะอยู่ขวามือ โดยรวมแล้วผมก็ว่าโอเคครับ แต่ไม่ค่อยเงียบ คือเราจะเจอนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆเลยครับ ตอนขึ้นมาเจอ4คน ขึ้นมาก็เจออีก2มีข้างบนอีกนะฮะ คือ ข้างบนเนี่ย มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์ ก็แสดงว่าคนในพื้นที่อ่ะบางทีเนี่ย ขี้เกียจที่จะเดินขึ้นมาถึงจุดนี้ เขาก็จะมีทางมอเตอร์ไซค์ อาจจะอยู่หลังเขาเพื่อที่ใช้มอเตอร์ไซค์ขี่วนอ้อมขึ้นมา ความเป็นธรรมชาติเลยทำให้ไม่ค่อยเงียบครับไม่ค่อยจะเงียบสงบเท่าไหร่ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเพื่อนๆช่อง Lstory ครับ ขอบคุณครับ